นี่สภาพคนแพ้นะอาหารสวัสดีครับ น้องสวัสดีครับ
วันนี้หน่อย
ครับผม
ลูกเกม รู้สึกว่าเราเนี่ยเจ็บขามาตั้งแต่ยกสอง
ยกสองครับ
อ่า แล้วทีนี้สามสี่เราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ฝืนมากๆครับพยายามฝืนครับมันเจ็บเจ็บตั้งแต่
อืม โอ้แต่ว่ายกสามกับยกสี่เนี่ย เราก็เล่นแบบเล่นเตะ
พยายามเร่งออกมา
แล้วยกสี่เนี่ยก็ทำได้ดีใช่ไหมครับ
ครับ
คิด
มาโดนท้องแบบไม่
แล้วน้องคิดไหมว่าถ้ามันเหลือแค่สิบวิ ถ้าเกิดว่าเลยอีกสิบวิแล้วหมดยกสี่เนี่ย มั่นใจไหมว่ากลับมาได้
มั่นใจครับ คิดว่าน่าจะกลับมา
อ๋อ
อืม
ได้ได้เปรียบ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเหลือเวลาอีกสิบวิ ถ้าเกิดผ่านยกนี้ไปได้ก็คือได้เปรียบแล้ว
ครับ
ครับ
เกาะเต่าเป็นยังไงบ้าง
ถามหน่อยครับ เอาอาวุธน้องนี่หนักไหม
หนักครับเตะขาหนัก แต่ว่าหมัดต่อยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
หนักมาก
โอ้หมัดก็ต่อยไม่โดนแต่ว่ามีลูกเตะขาหนักแต่จังหวะที่เราโดนก็คือโดนเตะท้อง
อ๋อเตะขาหนัก
โดนต่อยท้อง
อืม
โดนแทงน่าจะเป็นแทง
ไม่เก่งครับไม่เก่งพลาดนะครับ
มันไฟต์นี้มัน
ไม่ดีไม่เป็นไรครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ขอโทษทุกคนนะครับวันนี้
อืม
เสียใจครับเสียใจครับไฟต์นี้ไม่ไม่เต็มที่เลย
ยังไม่เกิดเนาะ
อีกสิบวิอีกสิบวินี่ต้องเกิดแน่นอนนะเสียดายมาก
ใช่
ๆ เลย แล้วก็ทางทางกอเต่าก็บอกว่าเราเนี่ยฝีมืออะไรดีทุกอย่างเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ปลายยกอะนะเขาบอกว่าเขาก็
ฝีมือไล่ไล่ยากแล้วใช่ ไล่ยากแล้วเขา
ระยากแล้วท้อยังลูก
อะไรนะครับ
อย่าเพิ่งท้อนะ
ทางครับ
เออ ตั้งใจซ้อมแล้ว คิดว่าน่าจะกลับมาชนะได้ต่อไปครับบอกอะไรทางบ้านนิดนึงฮะ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับดีขึ้นแล้วครับ
ต่อไปนี้เอาใหม่นะ
โอเคครับ
เอาใหม่
ครับขอบคุณครับ
สู้สู้ต่อครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับมามาแม่ ขอบคุณครับคุณแม่
ครับ ขอบคุณครับ
ผมชนะคะแนน